สีแสบตามาก
อ่า สามสอง อ่า
เจน
สามสอง นั่นแหละ
เรียกคุณเจนให้หน่อย
แจอะไร
เรียกคุณเจนให้หน่อย
สามสอง
ดูหน่อยดิ
เจมลองแค่โดดแบบ ส่งขาขึ้นมาธรรมดา ลองดูครับพร้อมครับพร้อมมาอึ๊บ
อ๋อ โอเค
สวยปุ๊บเลย ประมาณเอาขาขึ้นมาเอาอยู่ประมาณนี้มันจะไม่ทับอ่ะโค้ชถึงด้วย อย่างนี้นะ ให้ยกขาขึ้นมาก็ได้พี่เจมส์สามสองมา ไม่ต้องโดดนะไม่ต้องโดดนะเหนื่อยเอาแบบว่าแค่ยกขาขึ้นมาธรรมดา สามสองมาครับ
สัญญาณโอเคป่ะ เป็นเพราะพี่ เพราะผมผม ไวไฟ
อ๋อของพี่ สี่จี เลย
ชุดนี้สวยนะคุณน้อย <laughs> ชุดนี้เด่นเลยรองเท้า เด้งเลย ไลฟ์อยู่แล้วตอนนี้ ไลฟ์อยู่ ลองดูในเฟซ
ดึงให้กระโดดธรรมดาขึ้นมา เออ
ครับ
เดียวโอเคพร้อมครับสามสองครับพี่เจมส์ สามสองมาครับพี่เจมส์ โอเค เท้าห่างกันนิดนึงครับพี่เจมส์ขอบคุณครับพร้อมสามสองมาครับอ่าฮะ สี่สามสองมาครับพี่เจมส์
เพิ่งเริ่มเมื่อกี้ครับ
ครับ ไปเที่ยวสวยดีนะ
สวยจริงสวยสวย
ปึ๊บ อ่าฮะ นิ่งโอเค ได้ได้
ไลฟ์อยู่ครับตอนนี้
สามสองมาครับนั่นแหละ
ไลฟ์อยู่ลองดูในเฟซเลยผมบอกนะ
อ่า
ทำไง
ปึ๊บ นี่
แค่ทำอะไรได้ไม่บอก พี่ปูมีข้อห้ามอะไรบอกผมว่าเออที่ผมเลย อ๋อครับครับ ขึ้นมา สอง
ไม่เหรอเออพื้นหลังพื้นหลัง เออพื้นหลัง โอเคครับ
ไป